สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาอัปเดตยาม เย็นให้ดูค่ะ เนี่ย สับปะรด ออกแล้ว ต้องการเจอกัน ตะวันยามค่ำเย็นยามเย็น ดูยายทวดไม่สบาย ไม่ว่าแต่ยายทวดไม่สบายเลยคนไทย คลิปนี่ก็ไม่สบายเหมือนกัน เวียนหัวอยู่เรื่อย ปะท้อยนะยาย ฮะ นั่นแหละบอกว่าไม่ค่อยกินข้าวนี่แหละ จะเป็นยังไง หนูบอกแล้วว่ากาแฟเป็นเหตุ ทำไม่ให้หิวข้าวหิวอะไรมันก็อยู่ไม่ได้ละคนน่ะ อะไรมันไม่ดีดมันไม่ดีด แล้วดีดแล้วเป็นยังไง ดีดไหม เออ นั่นแหละดีดไหมดีดจนข้าวไม่กินน่ะดีดไหม ทีนี้ก็เวียนหัว พอลูกหลานบอกก็มีการโกรธอีกกูจะกิน กินนมกินอะไรมันไม่ดีด พอกินกาแฟเข้าไปเป็นไงดีดเลย ดีดจนไม่กินข้าว ไม่เกี่ยวหรอกยายมันอยู่ที่กาแฟนี่แหละ คนแก่แล้ว อายุจน60 70แล้ว70กว่าแล้วจะ80อยู่แล้วมั้ง ยังกินกาแฟเหมือนเด็กเฉยเลย ไม่อยากจะเว้า จังแต่ยมเตอ ตัวตามอย่างงี้เจียบเนี่ยเหรอ แล้วก็มันเกลือดำน้องน้องน้องเวียดวิ่งหนูน้องกระทางเวีย เขาปลูกมะเขือ ยามเย็นนะคะ
อ้าวมีอีกเนี่ย
เดี๋ยวทุกคน นั่นนี่ก็วิล บ้านมิงมงได้จากเนี่ยเฮ้ย ทีนี้แบบนี้ไม่กระเมียนคนมันตุยมาปีนานี่ บังกล
แม่ก่อนนั่นแหละ
บังกลยังยกคนตุยมาแม่ไม่เคยเวียจอ ฮะ
นั่นแหละ
ตัวนี้ป่ะ
ไหน เออ
อันนี้ของใคร
ของฉันนั่นแหละ
แล้วทำไมตอนที่เอาลูกเล็กมาใส่มันไม่อยู่ ถ้ามาใส่มันก็จะตัวใหญ่กว่าเขาหน่อยนึงอะแหละ
ตายหมดเลยลูกมัน
อันนี้มันตายธรรมชาติมันไอ้ตายของยายราตรีมีแต่ตาย ไอ้นั่นมาเอา อีกามาเอา ที่เขาจะปลูกบ้านใหม่ดูเขาทำ โอ้โห ขึ้น โอ้กระเดาเลย
กินมะม่วง
กระเดาสุดๆว่ะ เดาว่ะ ร้อนมากมาย
ในบ่อเพื่อให้อาหารปลามารดาผู้ให้กำเนิดของเขาที่ยืนอยู่ข้างเขารีบกระโดดลงไปช่วยเขาแต่เห็นลูกสาวจมลงไปในน้ำทันใดนั้นเธอก็เปลี่ยนใจหันหลังแล้วเดินไปถึงฝั่งโดยอยักษ์ไม่หัน
มีการฟังหนังอีก
นายหญิงคนโตด้วยรอยยิ้มอันน่ากลัวบนริมฝีปากของเธอขอบคุณที่ช่วยให้ลูกของฉันหลุดพ้นจากความยากลำบากตั้งแต่เด็กคนนี้เกิดมาไม่เคยดื่มนมจากปากถึงไม่ตกน้ำก็ยังอดตายแต่ถ้าสามีกลับมารู้ว่าเธอฆ่าลูกสาวสุดที่รักของเขาคนที่ตายมาไม่สามารถจินตนาการได้อย่าง
นกคอนยายลีนะโอ้ค อนยายนิดไอเม็ดที่เป็นสี เม็ดสีน้ำตาลเหมือนเม็ดเลือดอ่ะนั่นก็ใช้ได้ด้วยยายลี
คนโตหวาดกลัวอย่างยิ่ง
แก้เบาหวานอ่ะ
เธอแค่อยากจะสอนบทเรียนให้กับนายหญิงคนที่สองฉันไม่ได้คาดหวังว่านายหญิงคนที่สองจะโหดร้ายขนาดนี้โทษการตายของเด็กนั้นอยู่ที่ตัวคุณเองเมื่อนึกถึงสิ่งนี้นายหญิงคนโตก็รีบกระโดดลงไปในสนามหยิบทารกขึ้นมาโชคดีที่ชีวิตของเด็กคนนี้ใหญ่พอหลังจากแช่น้ำไว้นานกว่า10
โอ้ยแก้ความดันอ่ะ ฟังละครไปด้วย
นาทีก็ยังไม่เป็นไรนายหญิงคนโตใช้ความร้อนจากร่างกายเพื่อช่วยให้เด็กหายจากความหนาวเย็นใครจะเข้าจะทนทำร้ายลูกอีกคนได้อย่างไรแต่สิ่งที่เธอไม่ได้มาก็คือเด็กที่ไม่เคยดื่มนมของตัวเองเขาได้เริ่มที่จะดื่มนมของงอผู้หญิงคนนั้นจริงๆเป็นไปได้ไหมที่เด็กน้อยขนาดนั้นคุณรู้วิธีดูถูกแม่ที่โหดร้ายหรือไม่ให้กำเนิดลูกสาวของคนอื่นนายหญิงคนที่สองไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีแต่มันคงจะสิ้นหวังมากเพราะเธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะฆ่าลูกนายหญิงคอควายรอหนูโต
โอ้ย อะไรนะ
คราวนี้รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์หลังจากเทียบท่าแล้ว คู่รักคู่หนึ่งในกลุ่มดังกโลก็ค้นพบพวกเขา แต่ทั้งคู่แค่อยากจะช่วยเด็กชายบนเรือเท่านั้น แต่ไม่อยากได้เด็กผ้าอ้อมคนนี้ กระดูกของเด็กชายแข็งแรงอ้อย่างน่าประหลาดใจนำมันกลับบ้าน
วันนี้ยายเดือนไม่มาตะมางมาเหรอ วันนี้ยายเดือนไม่มาตะมางเป็นคนมาเหรอ เธอโอ้ยหยอย หรือยุ่ง ไปดูยายอยู่คนเดียวที่ เป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งความดัน เป็นหมดทุกอย่าง กลัวคนอื่นไม่ได้เป็นเป็นคนเดียว
ผมหิ้วมาหมด ตากระบอดเขา
ปวดด้วยนี่
ห้อง บอลอยู่กระดัง
โอ้เป็นบึบ อิบเตียกับปวดหลัง
เจ้าไอ้หนัก
เออ ออกกี่กาบแต่ก็ออก สลักหน่อย
เออจำนี่ก็มาคอย
เออ
มันก็แช่มัด
อุ้ย
บานกุลវាក៏គល់វាលេះដាំតិចម្ដងទៅ
เออ จะดำใบโซโมเวก็อ้อยคันเวียอ่ะหน่อย
តែធ្វើមិនបានទេយាយ
เออก็จำโกนวะ โอ้ตีนี่ละเลย
อันไหนគេដាំ
ดำต้องดำเนี่ยอันนี้ทมจังนี่แต่
ទូញៀបតំទៅដើមទូចឡើយ
เตเนี่ยนู้นนะก็กรูต้องกรูทมจังนี่แต่จรอยเอาเสริม
នេះឲ្យតែវាធំតែក៏នងយកចេញពីអានេះទៅចេញ
ต้องដាក់នេះនេះ
ជី
ต้องដាក់ធំចេះ
អឺ
ឬវាធំដែរ
ជីអានោះណាយាយ ចុះគ្រុះនេះមិនណា
អឺចុះនោះ
យកគ្រុះនោះយាយគ្រុះនៅវាង
នោះហើយ ต้องដាក់បើមិនចង់នេះដាក់គ្រូ
កនុយឡង
ហ៎
អានេះកនុយឡង ទៅមិនរួចមានដៃញឹតទៅតិចទុក
เดี๋ยวโอ้ยอ้อย เตโยจะได้
ឲ្យវាតាំង
อ๋อដាក់ក្នុងនោះ
ចា
แล้วประมาณไง
លើកเป็นถั่วไม่ไงเอง
นี่นะ จับดะตังรู้สึกก็ อดเลย
โอ้ยอุ้ยทำไมก็จับตัง
แล้วก็กอบ
มันมาฟังมากันละ
ก็เจียเฮ้ย เยอะเชอโอยอด
เพื่อเรานั่งตรงนี้ใหญ่
นะ
ตึกกระตุกกันเอานี่มันสะอาดนะ
อ๋อ
ทางยกอปีทองนี่ที่ คนใดยพวย ติ่งยพวยปีทอง
อ๋อ
ถ้าหนักละยกที่สะเองกับมือ บำเนย บำเนยท่าน
โอ้แดงเกิดเนาะ
มันเคยบัตรที่ใหญ่โอ้ยมันยับลง พี่เจ้าเราจะนำบ้านฉันเด็กก็อย่างนี้ ฉันจับตัวไหน
โอ้ยกระเดาคลังพางสักไงนี่ เขาให้กินน้ำเยอะๆ
โอ้ยเพราะถึงใหญ่ที่ถึงเพราะเชี่ยหลัง
หน่อย ก็ให้กินน้ำเยอะๆมันร้อนจัดช่วงนี้
มันเนี่ยเพราะเชี่ยพาเพราะเชี่ยธรรมดา
หน่อยยังเพาะตะตื้อเจียยังเจ้า มาเพาะตื้อตะเจียนอนเนี่ยเตี้ยใหญ่ นี่เตอใหญ่ลี
บ่ตัวพี่ลีก็เพราะได้ที่ใหญ่
มันเอาเตี้ยกุดเองเพาะ เย็นยามเย็นจ้า โอ้ ตรับจึงกลม หมดชุดเหรอ ออกดอกใหม่แล้วหมดชุดหมดชุดชุดนี้หมด หมดชุด ถ้าตาใหญ่โอ้ย นั่นนี่ก็แบบ ฝึกกบาลมุยมงมุยมงได้แค่นี้ให้
ไว้ได้ในเวลาเดียวกัน ชายอีกคน
ก็ยังเกิด
กลางตาของเธอ เขาอยากให้เธอ
คล้ายๆเส้นเลือดตีบไปก่อนน่ะ
ผู้ชายอีกคนยังเกลียดชังยิ่งกว่าอีก เขาต้องการเพียงหญิงสาวโดยตรง เขายังยื่นมือออกไปสัมผัสเธอด้วย ในสถานการณ์ฉุกเฉิน มีลูกบอลลอยผ่านมาโดนศีรษะของชายในทางที่ผิด
ดูคนป่วย
ปรากฏว่าโค้ชมวยอาเอร่าลงมือ พวกนิสัยเสียทั้งสี่หันกลับมา